สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น VIGO ปี 2011 เครื่องเบนซินนะครับ ติด NGV มานะครับ สภาพหล่อๆเลยนะครับผม ภาษีหมด 68 นะครับ สีก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ แม็ก 18 นะครับ ยางดีๆเลยนะครับ หล่อๆเลย นี่ครับ นี่ครับ สีก็มีริ้วรอยตามตะเข็บนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ สภาพสี นี่ครับเป็นรอยบุบนิดนึงนะครับ ใครรับได้สนใจเลยนะครับ มาทักมาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ จดเจไฟฟ้านี่ครับ สีก็มีแบบนี้ครับ ตามตะเข็บจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆครับ ใครที่สนใจเอาไปใช้งานไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับ ประหยัดนะครับ ตัวนี้ ยุคนี้น้ำมันแพงครับ เติม NGV ดีกว่าครับ ตัวนี้เปิดแคปได้แล้วนะครับ นี่ นั่งสบายครับ กว้างขวางครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานครับ นี่รถวิ่ง130,000นะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รถคันนี้เดิมๆอยู่ที่เชียงใหม่เลยนะครับ มาจากเชียงใหม่เครื่อง 2.7 นะครับ แม็กยางสวยๆเลยนะครับ รถหน้าตาเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับตัว R ตัวเลขอยู่ครบนะครับ ครับตัว L นะครับ เพจ นี่นะครับ ปี 2011 เครื่องหล่อๆเลยนะครับ ฝาโปร่งเดิมๆเลยนะครับ โตโยต้า รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับ 119,000 บาทนะครับ ใครสนใจโทร เบอร์ 0873210872 นะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ขายสดเท่านั้นนะครับ ไม่จัดไฟแนนซ์ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ